นี่ ดูผงองค์นี้ฮะ พอดูใกล้ๆแล้วเป็นไง แม่แบงค์ นี่พี่โอคุณเข้ามาด้วย
อืม
เนื้อเหมือนอะไร เนื้อเหมือนกลุ่ห้วยเสือ
อือหือ
เนื้อเหมือนกลุ่ห้วยเสือ
อืม
นี่
กลัวไป โอ้โห ปู่สุขพิพัฒน์มงคล หลวงปู่สุขล่ะครับอ่า
นี่ อ้าว แล้วเพื่อนๆว่านี่ที่ไหน เนื้อเหมือนห้วยเสือไหม
ปู่สุขพิวราพลแห้วเพชรอ่า
เนี่ยพระบ้านๆได้มาเนี่ย เป็นก็นะ เป็นประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้เสมอ
หลวงปู่สุขครับอ่าศิลปะปู่สุขเลยครับพี่โอคุณ
นี่ อ้าวแล้วเนื้อเหมือนห้วยเสือเลย ใช่ไหม เนื้อเหมือนห้วยเสือเลย
เอกลักษณ์เหมือนปิดตาแขนชิดพิวราพลแห้วเพชรอ่า
ใช่แล้ว
อือหือ
ใครปิดทันดีใจด้วย
เท่าไรครับพี่
นี่องค์นี้ ใครเอานะ แม่ องค์นี้ใครเอาผมให้เป็นพิเศษเลยวันนี้เพราะว่าผมได้มาพร้อมชุดเหมา
อืม
ปิดให้ทันนะ
อืม
ปิดตาปู่สุกองค์นี้เอาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
หมื่นพัน ปิดแล้วตามนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
อ่า ปิดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันพี่พักเมธดีทุกอย่าง
เนี่ยฮะ
ดูง่ายตะกั่วเกินร้อยปีครับลักษณะนี้ หลวงปู่บุญชัดเจนครับองค์นี้ หลวงปู่สุขชัดเจนครับองค์นี้อ่า พระหลวงปู่สุขเป็นที่นิยมของเมืองชัยนาท
ผมอะ ไม่อยากส่องให้ดูใกล้ๆ กลัวว่าเวลาเห็นแล้วอะ เพื่อนๆจะแย่งกันจริงๆ นี่ ดูผงองค์นี้ฮะ พอดูใกล้ๆแล้วเป็นไง นะฮะ
อาจารย์ครับแต่หัวกะทิเข้ามาในไลฟ์ทุกวันเลยอ่า
ก็ หน้าพระแบบนี้ไม่คำว่าการเล่นพระนะไม่ใช่ว่าหน้าพระจะมีให้เห็นทุกวัน ผมต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าจะมี ไม่เหมือนเราเดินสนามพระไม่ใช่ว่าเราเจอพระดีทุกวันไง อ่า นะเหมือนรายการของพระเครื่องของผมเนี่ยไม่รู้หรอกครับว่าวันไหนเราจะมีโอกาสได้ของดีมาหรือเปล่า
อืม
ได้ของดีก็ดีใจไลฟ์ก็สนุกไลฟ์ก็เป็นแบบนี้แหละครับคนดูก็เยอะคนดูก็ อยู่แล้วประทับใจได้ความรู้ได้พูดคุยได้อบอุ่น แต่ถ้าวันไหนไม่ได้พระดีก็เหมือนเดินสนามพระแล้วไม่มีพระดีวันนั้นนะแบงค์
อืม
มันก็จะเงียบๆใช่ไหม เหรียญปูดี
อือ
ถ้าเหรียญนี้ก็ต้องกล่าวว่า
ขอเหรียญหลวงปู่ดีสวยครับพี่สุพจน์
สวยเหรอ สวยคือเหรียญนี้จะคุยกันไม่รู้เรื่อง ถ้าเหรียญนี้คุยกันรู้เรื่องหน่อย
หลวงพ่อป้องตะเกียงลานองค์เมื่อวานพี่โกโชค
ขอบคุณกับพี่โกโชค นะฮะ กองเชียร์มรณะหรือเปล่านี่
อือหือ
อ้าว นี่ เหรียญหลวงปู่ดี สองสี่หกสาม ร้อยห้าปีแล้ว
อย่าบอกฝันดีนะครับ
ครับ อ่านี่ เหรียญหลวงปู่ดีวัดบ้านยาง
โอ้โห สวย
สวยไหม
สวยอย่างนี้สวย
ก็ หาไม่ได้ง่ายๆ
เหรียญร้อยห้าปีครับปูดีบ้านยาง
อาจจะแบงค์ว่าอยู่กับเราอยู่กับพี่แต่ละเหรียญบางทีอยู่ห้าปีสิบปีอะแบงค์
ใช่ นานจริงพระราชบุรีมีอะไรกันครับมีแต่คนตามหาพระราชบุรี สอบถามครับองค์นี้บล็อกอะไรครับอาจารย์ แล้วก็
อันนี้บล็อกหน้าสั้น
หน้าสั้นอ่า
คือต้องบอกว่าพระเหรียญเก่าอ่ะที่เนี้ยนะ
อืม
แยกบล็อกแต่ไม่แยกราคานะ
อืม
ให้รู้ว่าพระเนี่ยมีกี่บล็อก
อืม
แต่แต่ละบล็อกราคาเท่ากันหมดอยู่ที่สวย
อืม
ใช่ไหม
แค่มีจมูกมีปากก็สวยแล้วครับเหรียญหลวงปู่ดีหาสวยยากอ่า
ก็เหรียญร้อยห้าปีอ่ะจะหาสวยจากไหนล่ะครับเหรียญเหรียญปีสองพันห้าร้อยยังหาสวยๆไม่ค่อยเจอเลย
มามามาสองนาทีครับอาจารย์ประมูลได้เลยครับอ่าสายตรงพี่นัทเลยพี่เกียรติภูมิอาจารย์ถอนหายใจแรงทีไรตื่นเต้นทุกทีเลยครับพี่ทิพภูรี
อ่ะ งั้นขอเขียนราคาใส่มือก่อนดีกว่า นะครับ อาจจะทำให้การ ประมูลได้
มาสี่หมื่นแล้ว
นี่อาจ
พี่บีบอยมาสี่หมื่นแล้ว
อาจจะทำให้การประมูลเกิดขึ้นได้
คำว่าเริ่มมาแล้วนะครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
สำหรับเหรียญนี้
คำว่าเริ่มมาแล้วนะครับมาแล้วครับเปิดแรกสองหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว มาที่สองหมื่นบาทครับเปิดแรกครับ เหรียญเก่าราชบุรีสะสมได้เลยครับ สถิติราคาไม่มีตกสักปีสุดยอดเหรียญเก่าของประเทศไทยแล้วก็วัดชัดเจนด้วยอ่า
คือผมเชื่อว่าเหรียญเก่าทั้งประเทศอ่ะ ก็ไม่ราคาตกแน่นอนแต่เพียงแต่ว่าเหรียญเก่าในประเทศไทยอ่ะอยู่ที่ราชบุรีเยอะกว่าเขา
อืม อ๋อ
อ่าเอาเป็นว่าที่สาเหตุอ่ะเป็นโชคดีว่าพระราชบุรีทำไมดูว่ากระแสแพงเพราะว่าเหรียญเก่าอ่ะอยู่ราชบุรีเยอะที่สุดในประเทศไทย
อืม อืม
ก็เหรียญแรกก็ราชบุรีอ่ะเพราะจิตสัตนาห้าแปดอ่ะ ห้าเก้าก็พ่ออินหกหนึ่งหก
อ่า
ก็พ่อหัวพ่อฟักหกสองก็เนี่ย อ่าพ่อคงศรัทธาราชพ่ออ่ำเกตน้อยหกสามก็ปูดี เห็นไหม อ่าพ่อม่วงคุ้งกฐินหกสี่ก็ปูเข็ม
เหรียญเป้าเป้าหลักแสนครับรุ่นนี้หลวงปู่ดีบ้านยาง
ถ้า เอาว่าเหรียญเปล่าๆกระไหลทองสวยๆอ่ะผมซื้อสามแสน
อ่า มาที่ มาที่สี่หมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายเวลาเดินแล้วพี่มาที่สี่หมื่นบาทมาที่สี่หมื่นห้าพันบาทมาที่ห้าหมื่นบาทครับที่พี่ขนาดนี้มาที่หกหมื่นบาทที่พี่พัดมงคลครับราคาสุดท้าย
เวลาเดินไปแล้ว
อยู่ที่หกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ ทองต้องมีสองหมื่นห้ามาที่หกหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ก็เอาว่าเหรียญ นะการที่คุณจะเก็บได้เหรียญแท้คือเก๊คือเก็บบางคนอะท้อโดนแต่เก๊ การจะได้เหรียญแท้แล้วสภาพดีพระเก่าอะเขาแข่งความสวยกันได้
ใช่
อ่าอย่างพระเก่าเนี่ยเก็บแล้วชนะตรงที่ว่าสวยอะมันเหลือไม่เท่ากัน
พระราชบุรีออกจากมืออาจารย์ แขวนได้ทุกองค์ครับสุดยอดอ่า มาที่หกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หกหมื่นบาทมาที่หกหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หกหมื่นหกพันบาทมาที่หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หกหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่หกหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับโอ้โหอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่เจ็ดหมื่นบาทแล้วมาที่เจ็ดหมื่นบาทมาที่เจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่เจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่เจ็ดหมื่นสองพันบาทมาที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายที่พี่สุพจน์มานะสั่งครับ
ผมเชื่อว่าคนที่ดูไลฟ์อยู่นี้ชอบ
ปิด ไปแล
นะ ชอบ้และประทับใจ
ว ปิดไปที่พี่สุพจน์มานะสั่งนะครับ เจ็ดหมื่น ห้าพันบาทถ้วน
ให้ไม่ได้จริงๆพี่ พี่ๆทุกท่านเน่ยเป็นแฟนเพจประจำกันหมดเลยถ้าผมให้ได้ผมให้นะ นะแต่ถ้าเหรียญหลวงปู่ดีราคาคือหักทองไปสองหมื่นพระเหลือห้าหมื่นอย่างเงี้ย นะครับดังนั้นวันนี้ ผมเชื่อว่าคนดูไลฟ์อยู่ก็ชอบล่ะ
ใช่
ก็ได้เห็นเหรียญและรู้ราคา นะต้องบอกบางคนน่ะที่ไม่รู้คือไม่เคยเห็นเหรียญนี้เลย เป็น ความเข้าใจง่ายๆว่าพระเก่าอ่ะ ตกน้ำสูญหายแขวนศึกอ่ะ สร้างก็ได้น้อยอยู่แล้ว นะ สูญหายไปซะเยอะ สวยจึงแพงมากและไม่มีราคากลาง นะแล้วเหรียญประเทศเนี้ยจะมีเหรียญอายุเกินร้อยปีกี่เหรียญ
อืม ปิดตาท่านเป็นแสนพี่วิบูลย์สภาพนี้ต้องแสนอัพอ่า โอ้โห
ก็ถือว่า หนึ่งรายการผ่านไปแต่ยังไม่มีใครได้แบงค์
อืมพี่เขาทำหาไม้ปริศนา
โอ้โห
อันเนี้ยสุดยอด
ถามตั้งแต่ต้นรายการเลย
อืม
หมายกฤษณา
อือ
หลวงพ่ออุตตมะ
ใช่ หาไม่ได้แล้วด้วย ขอเหรียญสวยพิพัฒน์มงคล <laughs> โอ้องค์นี้ที่รอคอยครับพี่ สวัสดีพี่สุมานครับอ่า ไปดูข้อมูลมาครับเลยชอบไม้กฤษณา อ่า
หายาก
สุดยอด
ถ้าของหลวงปู่นะ โหถ้าองค์นี้
ไม้หอมมากไม้กฤษณา
จริงเหรอ
อือหือ
ถ้ารายการนี้ถูกแบ่งปันไปในไลฟ์ผมเชื่อว่าถ้าผมยอมแบ่งปันอ่ะคือเขามีคู่บุญ
อืม พิมพ์พระอุปคุตด้วยครับมีกินไม่มีอดแน่นอนอ่า ไม้กฤษณาแพงกว่าทองคำ ต้องลูกศิษย์สายตรงเลยครับของแบบนี้ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆยุคต้นๆของท่านเลย
อ้าว
เคยเห็นแต่พิมพ์พระศิวลี เพิ่งเห็นพิมพ์พระพุทธก็วันนี้แหละครับของแรไอเทมอ่า โอ้โห สองนาทีครับอาจารย์โอ๊ต
อย่างอื่นได้ไหม
มามา
อย่าง
จัดมาครับโอ้โห
อ่ะถ้าอย่างนั้น
หมายกฤษณาพุทธมะพี่ ยุคต้นอ่า
อือหือ แล้วตอนนี้ ขอเขียนราคาใส่มือไว้หน่อยแล้วกัน
องค์นี้เลี่ยมทองนะครับพี่พี่ไม้กฤษณาเขาไปทำหัวน้ำหอมครับอ๋อ หลวงพ่ออุตมะใช่ครับพี่เซิงอ่าพี่รถพี่รถใช่ไหม โอ้โหใครได้แขวนพระ ที่สร้างจากไม้กฤษณาจะดวงดีตลอดไป พระอุปคุตเป็นพระที่หลวงพ่ออุตมะติดยามตลอดครับอ่า เดี๋ยวรอคำว่าเริ่มสักครู่นะพี่น่ารักนะองค์แบบสวย
ก็เจออยู่องค์เดียวเนี่ย
อืม
งั้นขอเป็นรายการสุดท้ายค่ำคืนนี้แล้วกัน
รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้นะครับไม้กฤษณาหลวงพ่ออุตมะโหเลี่ยมทองด้วยพี่ มาแล้วครับหนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
นี่
มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่สองหมื่นบาทแล้วอยู่ที่พี่พีละพันสองหมื่นบาทครับ อยู่ที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สองหมื่นบาทแล้ว
และนะถ้าจะได้ใช้ของหลวงพ่ออุตมะ ต้องบอกเลย
สิทธิ์ที่ได้รับมักบูชากันในทางเมตตามหานิยมค้าขายโชคลาภแคล้วคลาดและเชื่อกันว่าช่วยป้องกันคุณใส่ต่างๆได้
เอาเถอะครับผมเชื่อว่าคนที่ ถ้าวันเนี้ย ของที่ผมเก็บแล้วผมได้หยิบมา แบ่งปันแสดงว่าท่านน่ะโดนจิตโดนใจให้มีเจ้าของ นะแต่ถ้าไม่มีเจ้าของยังไงท่านจะอยู่กับผมยาวแน่นอน นี่
ขั้นอ่า เนื่องจากไม้กฤษณาเป็นไม้มงคลที่มีกลิ่นหอมอยู่ในตัวบวกกับพลังจิตของท่านดีนอกดีในครับอ่า มาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สองหมื่นบาทมาที่สองหมื่นห้าร้อยบาทที่พี่บีบอยมาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทที่พี่ธนาครับราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้าย
เอาว่าตอนนี้ปีกองเชิดแล้ว
อยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับโอ้โหพี่ ไม้กฤษณาหลวงพ่ออุตตมะมาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่สองหมื่นหนึ่งพันมาที่สองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทมาที่สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทที่พี่มานะ
พี่พี่คิดพี่พี่คิดว่าหาง่ายใช่ไหม
มา อยู่ที่สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทที่พี่มานะครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นสองพันมาที่สองหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้ายที่พี่พีละพันอยู่ที่พี่พีละพันสองหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่พี่พีละพันนะครับสองหมื่นสามพันบาทราคาสุดท้ายครับมาที่สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายโอ้โห
เป็นอีกหนึ่งรายการที่เนี่ย
อยู่ที่สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับปิด ไปแล
ถ้าเกิด้ว่าไม้กฤษณาของหลวงพ่อเนี่ย
ว
ถ้าหักทองมาแล้วเหลือหลักพันน่ะเก็บไว้ที่ผม จริงๆเก็บไว้ที่ผม คนที่ถามมาได้ใส่ราคาไหมก่อน <laughs> อันนี้ก่อนนะแบงค์คนที่ถามได้ใส่ราคาไหม
ใส่ใส่พี่
โอเค อ้าวนี่ ให้ไม่ได้ อันนี้ต้องบอกเลยให้ไม่ได้ อยู่ที่เดิมแน่นอนครับ อ่ะนะฮะ วันนี้ก็ รักรถบางแพพี่รันกว้าง นะ